ปีจอนะคะ ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่มานะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะ ก่อนจะรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันดับแรกนะคะ คนที่เข้ามาเห็นนะคะ ดวงคนที่เกิดปีจอนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเลยค่ะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ จะเป็นดวงสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ อย่างที่หมอบอกค่ะในเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือ จะเป็นดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักนะคะ หรือไพ่ของหมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำสังขารร่างกายของคุณอยากเตือนหรือบอกกล่าวอะไร ขอให้ผ่านสื่อไพ่ของหมอมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่เลยนะ ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ขอหมอจับไพ่แล้วก็เรามาอ่านไพ่กันเลยค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงสิ้นปีของคนที่เกิดปีจอนะคะ อ่านเรื่องการทำงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยสนับสนุนขัดแข้งขัดขาในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่โอเคกับเพื่อนทำงานหรือสายงานเดียวกัน หรือบางทีผู้ใหญ่จ้องมองเรามากเกินไป ทั้งๆที่เราก็ทำงานของเรามาปกตินะคะ หรือว่าเขาหาเรื่องเราบ่อยขึ้น หรือบางทีงานเราทำดีแล้วเขามองว่าไม่ดี หรือการแกล้งการกลั่นแกล้งก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ถ้ามีโอกาสไปไหว้พระพรหมนะคะ เนาะ ไหว้พระพรหมแล้วก็เอาน้ำเปล่าไปหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ผลไม้ก็คือกล้วยหนึ่งหวีนะคะ ขอพรท่านให้เป็นสิริมงคลในเรื่องการงานการเงินในช่วงนี้นะคะ ทุกอย่างมันก็จะราบรื่นมากขึ้นเนาะ ต้องระวังนิดนึงการโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องการทำงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยให้เกียรติเรานะคะ หรือว่าเขาค่อนข้างจะไม่ค่อย support เรานะคะ สิ่งที่หมอบอกก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ คำพูดคำจาบางทีเขาอาจจะความลับของเรามาล้วงความลับเราเราไปพูดไปบอก หรือว่าทำให้เราเสียงานเสียการก็ได้ต้องระวังไว้นิดนึงในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่หมอห่วงค่ะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดแฟนมีชู้มีกิ๊กนะคะ เราอาจจะตามเจอหรือตามเห็นโดยบังเอิญก็ได้ลักษณะประมาณนี้ หรือบางทีเราตังหงิดใจอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีเซนส์ก็ได้สื่อบอกนะคะ หรือว่าเรารู้แล้วว่าการมีคู่มีครอบครัวเขาเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่เคยเจ้าชู้นอกใจอยู่ดีๆ ออกบ้านบ่อยแต่งตัวดีขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นสุดท้าย อาจจะไปนำไปสู่พบเจอคู่หรือเจอกิ๊กที่เขาเรียกอะไรที่เราอาจจะเกิดอาการช็อกว่าคนคนนี้เรารู้จักมาก่อนก็ได้ สิ่งที่หมอบอกต้องระวังไว้นิดนึง เคลียร์สมาธิสติตัวเองให้ดีนะคะ อย่าสติแตกเนาะ ถ้าเกิดจับได้อะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาหรือเคลียร์กันได้ ถ้าเกิดเคลียร์กันลงตัวปรับความเข้าใจได้ก็ค่ะ ก็ค่อยว่ากันโอกาสมันมีให้เสมอเนาะ สิ่งที่หมอบอกแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเหมาะสมหรือเปล่านะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ เน้นรับพลังงานด้านที่ดีไปแล้วถ้าเกิดว่า ไม่สบายใจไม่เข้าใจอะไรก็ปรับความเข้าใจกันโดยเร็ววันสิ่งที่หมอบอกก็อย่าให้มันค้างคากันนานค่ะการเอาเปรียบก็เหมือนกันนะคะบางทีเป็นภาระหนี้สินร่วมกันก็ต้องช่วยเหลือกันบ้างนะคะ support กันบ้างไม่ใช่ว่าเอาแต่ได้อย่างเดียวเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ต้องระวังไว้นิดนึงในด้านคู่ครอบครัวนะคะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามานะคะที่เขามีลูกติดมาด้วยแต่ถามว่าเขารักครอบครัวใจใส่คุณดีหรือว่าเขา support ตัวคุณได้นะคะอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานหนักจริงจังกับชีวิตแล้วเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตก็ได้ปุ๊บปั๊บเขาขอใช้ชีวิตคู่กับคุณเลยก็ได้ในการคบหาในครั้งนี้นะคะถามว่าเปอร์เซ็นต์ภาษีไปในด้านดีนะคะสิ่งที่หมอบอกหมอเห็นด้วยนะคะถ้าเกิดดูกันไปก่อนอายุมากอายุน้อยไม่สำคัญค่ะขอให้เขาดูแลเราได้ support เราได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายยังไงเขาก็มีหัวใจเหมือนเราเราก็มีหัวใจเหมือนเขาขอให้เป็นคนดีก็พอค่ะรักและให้เกียรติตัวเราและครอบครัวเราดีที่สุดค่ะเขารักลูกเราด้วยเรารักลูกเขาด้วยทุกอย่างมันก็โอเคลงตัวเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ลดความเครียดความกังวลตรงนี้ไปค่ะอาจจะได้การสร้างครอบครัวเร็วๆนี้เนาะ <coughs> ขอโทษค่ะอ่ะหมอขออนุญาตนิดนึงเนาะ อ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทช่วงนี้มีคนแอบมองจ้องจ้องมองมองคุณอยู่หรือเขายังไม่กล้าเข้ามาพูดคุยกับคุณก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นในโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าเป็นลักษณะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเคยคุยกันมาแล้วแต่สุดท้ายจบไปไม่คุยกันก็ได้ค่ะวนกลับมาใหม่ลักษณะประมาณนี้เข้ามาให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจไม่สบายใจหรือเจอเด็กจีบเราอายุน้อยกว่าหรือเจอผู้ใหญ่อายุมากกว่าตามจีบก็ได้ไพ่มันจะสลับสับเปลี่ยนเป็นได้ทั้งหญิงและชายนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสวยดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะดูหล่อมากขึ้นดู smart ดูเขาเรียกอะไรทำงานเก่งนะคะมีไหวพริบปฏิภาณหรือว่ามองอะไรโลกกว้างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้คุณเปิดตัวเปิดใจมันก็อาจจะพบเจอสิ่งที่หมอบอกนะคะเคลียร์ตัวเองได้จากความเจ็บปวดในรู้สึกหัวใจมันเจ็บปวดมาแล้วนะคะผ่านความทุกข์ร้อนมาแล้วช่วงนี้ก็อาจจะดีมากขึ้นสิ่งที่หมอเห็นนะคะลดความเครียดความกังวลลงไปนะมาดูในด้านของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวกับการทำงานหนักๆการหักโหมนะคะระบบหัวใจการทางเดินหลอดเลือดต่างๆนะคะอาจจะอุดตันได้หรือว่าระบบไมเกรนประสาทหรือว่าหลอดเลือดอุดตันที่หมอบอกค่ะทานวิตามินพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแล้วก็ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายประจำปีบ้างนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะบางทีบางกรณีอะค่ะเป็นภูมิแพ้บางคนก็เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะคะบางทีมันอาจจะมีโรคแบบเนี้ยตามมาในระบบอากาศทางเดินหายใจที่หมอเตือนนะคะแล้วก็ ไม่ต้องคิดมากค่ะเราดูแลตัวเองดีทุกอย่างมันก็จะดีตามมานะคะหมอแค่บอกแค่เตือนไว้เฉยๆนะคะงดดราม่าเนาะอ่ะมาดูในการของ ในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่หมอบอกไปแล้วนะคะก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกอะไรนะสัตว์มีพิษทุกชนิดนะคะผึ้งต่อยอะไรเงี้ยแตนต่อยลักษณะประมาณนี้บางทีเข้าป่าเข้ารกการทำงานเราต้องเขาเรียกอะไรตรวจ ทางดอกไม้หรือทำงานด้านการเกษตรก็ต้องระวังไว้นิดนึงวัชพืชต่างๆนะคะที่หมอห่วงเนาะระวังไว้หน่อยค่ะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะได้มาอาจจะมีโชคลาภมาจากการรับทรัพย์จากการการมีบุตรมีธิดาให้โชคให้ลาภก็ได้หรือว่าการเขาเรียกอะไรนะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เราหรือว่าเขา support เราในเรื่องการเงินก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะในธุรกิจการงานร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเดินทางไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะร่ำรวยทุกคนนะประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ